สวัสดี ปี ใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะเล ฤทัยไว้มั่น
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมในฐานะตัวแทนของคณะครูนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนกองบินโคกกระเทียมขออำนวยพรให้ท่านผู้บังคับการกองบินสอง นาวาอากาศเอกนฤพลจักรกลม พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดกองบินสอง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงาม ท่านภูลสวัสดิ์ถือคง พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดสำนักงาน เทศบาลตำบลเขาพระงาม ข้าราชการในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง และคนไทยทุกๆท่านขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตลอดไป Happy New Year สองศูนย์หนึ่งสอง สวัสดีครับ
รวมน้ำใจให้เกลียวกล่อม จงถืออารมณ์ผัดไทย สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะเล ฤทัยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน เย็นยิ้มยินดีปรีเพลง สุข